สวัสดีค่ะ มา บ้านน้องสาว น้องสะใภ้แฟนค่ะ ที่น้องชายเสีย อีกรอบหนึ่งค่ะ วันนี้ พา มาชม น้องเขาเทปูน พื้นใต้ถุนบ้านไว้แล้วค่ะ พอดีมาเอาเครื่อง ปั๊มลมอะค่ะ มาขอยืมน้องไปใช้ที่บ้าน ก็เลยมา อีกครั้งหนึ่ง น้องบอกเทพื้นใต้ถุนบ้านแล้ว ให้เดินมาดู ก็เลยเดินมาดูนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่ เทพื้นใต้ถุนบ้านแล้ว นี่ สวยเลยค่ะ สวยมากเลย เหมือนรีสอร์ท สบายเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ข้างบนก็ มีสองห้อง สองห้องนอน เหมือนรีสอร์ทเล็กๆค่ะ นี่ น้องปูพื้นหมดละสวยไหมคะ ด้านบนเสียดายช่าง ทำหลังคาเตี้ยไปหน่อย ไม่งั้นบ้านจะสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ นี่ที่มาเดินถ่าย ให้กลางแดดเลยนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะ มาถึงเมื่อกี้ คราวที่แล้วถ่ายไม่ได้ถ่าย ให้ชม แค่ถ่ายผ่านๆรอบนี้ถ่ายให้ชม รีสอร์ทสำหรับพี่น้องค่ะ ไว้ให้พี่น้องมาพัก ใครไปใครมา มานอนที่นี่นะคะ นี่ โน่นส่วนโน่นบ้านหลังใหญ่ของเขาค่ะ อันนี้รีสอร์ทพี่น้อง เวลาใครมาได้พักผ่อน ส่วนทางนู้นพี่ก็ พาไปถ่ายแล้วนะคะเห็นเห็นที่เนินสูงๆไหมคะ นั่นค่ะ คือพนังกั้นแม่น้ำค่ะ สูง สูงเลยนะคะ ถ้าไม่กั้นก็น้ำท่วมทุกปีค่ะ น้ำท่วมทุกปี ผนังกั้นน้ำสูงสูงสูงมาก เดี๋ยวน้องจะหา ทุเรียนมาลงค่ะ ที่ว่างๆเนี่ยนะคะ ปลูกทุเรียน เนี่ยค่ะ เนื้อที่ สามไร่กว่าค่ะ ตรงนี้ นู่นที่สูงสูง ที่วันนั้นน่ะที่พี่ถ่ายให้ดูแม่น้ำ เนี่ยค่ะ ปีนขึ้นไป <laughs> สูง ผนัง ผนังกั้นน้ำ ที่กินที่บ้านเรานะคะ ก็ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมเนาะ หลวงมาทำให้แล้วก็ ก็ เพื่อความสะดวกสบายของเรา ไม่ให้น้ำท่วม ก็ดีค่ะ ถึงแม้จะสูญเสียที่เราเนาะ แต่หลวงก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกค่ะ แต่เราก็ไปทำอะไรไม่ได้บนนั้น บนที่คนังนะคะ ถึงแม้จะเป็นที่เราก็ตาม คือเหมือนยกให้หลวงไปเลยอะค่ะ นะคะน่าอยู่อากาศดีค่ะ เย็น เย็นมาก นี่ก็ต้นไทร บรรยากาศน่าอยู่ค่ะ เงียบสงบดีนะคะ นี่ก็มะม่วง เลยถือโอกาสมาทำคอนเทนต์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่า น้อง เขาปูพื้นให้ดูเที่ยวที่แล้ว ก็ถ่ายแค่เพียงผ่านๆเลยเที่ยวนี้ก็เลย มาถ่ายให้ดู ใหม่ เต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ รีสอร์ทพี่น้องค่ะ สองห้องนอน ข้างล่างก็ ยัง ยังสวยแล้วค่ะปูเท พื้นปูนมาแล้ว น่าอยู่ไหมคะ สวย สวยค่ะ บรรยากาศติดท้องไร่ท้องนา เนี่ยค่ะ สวยมาก นี่น้องเขา เผาถ่านค่ะ เอาไม้เนี่ยที่ตัดจากที่เรานะคะ ไปเผาถ่าน น้องสะใภ้ขยันค่ะ ทำของเขาเองได้ นี่ถ่าน ถ่านที่เผานะคะ เนี่ย น้องจะให้เอากลับบ้าน เอาไปพิจิตรอีก ไม่เอาอันนี้กำลังเผาใหม่ค่ะ นี่เตาเผาของน้อง เตาเผาถ่าน วิถีชีวิต ทำกันเองนะคะเตาเผาถ่าน มีปล่อง ข้างในก็เป็นไม้เนี่ยไม้ท่อนๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยไปเผา น้องสาวขยัน น้องสาวแฟนขยันน้องสะใภ้คนนี้ขยัน ขยันมาก สวยค่ะชอบ บรรยากาศเงียบสงบ น่าอยู่ เนี่ยแฟนก็เสียน้องชายแฟนเสียน้องสะใภ้ก็อยู่คนเดียวนะคะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่คนเดียว ลูกสาวก็ เป็นตำรวจอยู่กรุงเทพ สอบติดตำรวจกรุงเทพ เขาเหลือกันสองคนแม่ลูกค่ะ หลังจากน้องชายพี่เสียนะคะก็จะวนเวียนมาดูน้องเขาบ่อยๆค่ะเป็นห่วงเขา บรรยากาศน่าอยู่ค่ะเงียบสงบ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ คลิปหน้าพี่จะถ่ายให้ชมใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ